สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม เมื่อวานนี้นะครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ตัวเลข ซี พี ไอ หรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของทางสหรัฐเนี่ยซึ่งมันเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงสภาวะเงินเฟ้อที่ดีที่สุดเลยนะครับ ก็ได้ประกาศออกมาปรากฏว่าออกมามากกว่าคาดการณ์แล้วก็ครั้งก่อนนะครับ ต้องบอกว่าครั้งก่อนกับคาดการณ์เนี่ยคาดการณ์เอาไว้อยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ โดยเมื่อวานนี้ตัวเลขจริงๆเนี่ยออกมานะครับอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะกว่าคาดการณ์นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าตัวเลขเงินเฟ้อของอ่าสหรัฐเนี่ยยังคงไม่ลดลงนะครับ แปลว่าสงครามครั้งนี้ยังไม่จบนะฮะระหว่างเฟดกับเงินเฟ้อนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยนอกจากที่มันจะไม่ลดลงแล้วนะครับ มันยังเพิ่มขึ้นด้วยจากครั้งก่อนนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นอ่าหนึ่งในปัจจัยนะครับที่อาจจะส่งผลกับนโยบายของเฟดในอนาคตที่ว่า เอ๊ะ เขาจะลดอัตราดอกเบี้ยจริงๆหรือเปล่านะครับ ในช่วงไตรมาสที่สองกับที่สามของปีนี้นั่นเองก็เป็นเรื่องที่น่าต้องติดตามกันนะครับ เพราะว่านักลงทุนเองเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมองว่าเฟดอาจจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนนะครับ ในเมื่อเงินเฟ้อมันไม่ลดแบบนี้นะครับ ถ้าดูจากชาร์ตนะครับเราจะเห็นว่าครั้งก่อน สามจุดหนึ่ง นะครับ ครั้งเดือนธันวาคมเนี่ย สามจุดสี่ นะครับ ลดลงมาแทนที่จะลดลงนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์กลับเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะต้อง ว่ากันในระยะยาวนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขเงินเฟ้ออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น พี พี ไอ พี ซี อี เนี่ยมันไม่ลดเช่นกันเนี่ย ตรงนี้ก็ยิ่งอาจจะเป็นแรงขับเคลื่อนนะครับ ให้เฟดเองเลือกที่จะใช้อัตราดอกเบี้ยไปก่อนในระดับสูงไปก่อนในไตรมาสที่สองนั่นเองนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยสามารถกลับมาปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ราคาทองคำรวมถึงสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยมีมูลค่าลดลงนั่นเองนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับข่าวสารที่เราต้องติดตามกันหลักๆแล้วนะฮะก็จะมีการประกาศข้อมูล จี ดี พี ของทางสหราชอาณาจักรนะครับ คาดการณ์ว่า จี ดี พี จะดีขึ้นในช่วงบ่ายสองโมง ถ้าเกิดว่าวันนี้ออกมาดีขึ้นจริงๆนะครับ สกุลเงินปอนด์มีโอกาสแข็งค่าขึ้นได้ในระยะสั้นๆนั่นเองนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คาดว่าตลาดน่าจะรอการประกาศตัวเลขสำคัญพรุ่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว อ่า retail sale นะครับ รวมถึงตัว พี พี ไอ นะครับ แล้วก็จำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานอย่าง Initial Jobless Claim ด้วย พรุ่งนี้น่าจะมี volume มากกว่า แต่วันนี้ก็อย่าประมาทนะครับ เพราะว่าในทางเทคนิคเนี่ยเราก็อาจจะสามารถหาจังหวะเทรดได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกราฟตัว Dollar Index ก่อน อันนี้นะครับเราจะเห็นว่าแนวรับนะครับที่มันเป็น Demand Zone ระหว่าง หนึ่งร้อยสองจุดหกสองศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปดเจ็ดศูนย์ เนี่ยค่อนข้างแข็งนะครับ พอมันค่อนข้างแข็งแบบนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วมันมีโอกาสที่จะทำให้สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยสามารถยืนต่อได้ หรืออาจจะพักตัวขึ้นไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพักตัวขึ้นไปทดสอบอ่าตามหลัก Fibo นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบ หรือ หกสิบเอ็ดจุดแปด ได้นะครับ ซึ่งการที่ ยู เอส ดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้นในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้สินทรัพย์อื่นๆปรับตัวร่วงลงมาได้ อย่างเช่นทองคำเมื่อวานนี้นะครับที่มีการปรับตัวร่วงลงมานะครับ อันนี้ผมตีเป็น speed line ไว้นะครับ ก็หลุดลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นแผนการเทรดในวันนี้เนี่ยผมแนะนำว่า จริงๆต้องบอกว่ามันค่อนข้างอันตรายทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อตอนนี้เลยเนี่ย เท่ากับว่าเราอาจจะซื้อของแพงนะ เพราะว่าราคามันเพิ่งทำ all time high บริเวณ สองพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะเพราะฉะนั้นหน้า buy นะครับแนะนำว่ารอใจเย็นนิดนึงมันมีโซนอยู่ข้างล่างนะครับโซนในการเทรดในวันนี้เนี่ยผมให้เป็นแนวรับถ้าเกิดว่าใครรอ buy นะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับโซนแรกนะครับกับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดูว่าตอนราคามันลงมาบริเวณโซนนั้นเนี่ยนะครับโซนไหนมันมีสัญญาณการกลับตัวเราอาจจะดูเป็นอ่า price action นะครับดูเป็น pattern ต่างๆ ดูเป็น อาร์ เอส ไอ divergence นะครับหรือว่าเครื่องมือ oscillator ต่างๆ รวมถึงอาจจะดูจังหวะที่ราคาเขาทิ้งไส้และปรับตัวขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีแต่คาดว่าน่าจะเป็นช่วงตลาดอเมริกานะครับที่จะทำให้ราคาวิ่งเยอะได้แบบนั้นนะครับส่วนฝั่ง Sell นะครับถ้าเกิดว่าใครมองว่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยคือ all time high แล้วและจะย่อตัวนะครับถ้า Sell ตอนนี้เลยก็ถือว่าครึ่งครึ่งกลางๆนะผมแนะนำนะครับโซนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัว supply หรือว่าเป็นแนวต้านสำคัญเนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้า โดยประมาณนะครับโดยประมาณ stop loss เราไม่ต้องไปไกลมากครับก็คือ high เดิมนั่นแหละนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ราคาไปทางไหนก่อนส่วนตัวผมเองเนี่ยก็มองว่า น่าจะเทรดทางนั้นอย่างเช่นถ้าราคาขึ้นไปก่อนนะครับก็รอ Sell แถวๆ สองพันหนึ่งร้อย อ่า เจ็ดสิบสามจุดห้า แต่ถ้าราคาลงมาก่อนเนี่ยก็รอ buy แถวๆ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไม่ก็ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ รอดูว่าเมื่อราคามันถึงจุดนั้นเนี่ยมันมีสัญญาณตรงไหนให้เราเทรดบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยลองหาจังหวะเทรดดูนั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นกรอบที่วิ่งกันในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้จริงๆคาดไว้ผิดคาดนิดนึงนะครับว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยน่าจะโดนเทขายลงนะครับจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อมันเยอะขึ้นพอตัวเลขเงินเฟ้อมันเยอะนะฮะคนก็จะมองว่าเฟดน่าจะใช้อัตราดอกเบี้ยในระดับสูงพอเฟดใช้อัตราดอกเบี้ยในระดับสูงการเติบโตของเศรษฐกิจมันจะเป็นไปได้ยากตลาดหุ้นน่าจะโดนเทขายแต่เมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่าผมก็ไปดูข่าวมานะครับเขาบอกว่าพอตัวเลขมันออกมา สามจุดสอง เนี่ยปรากฏว่าเขาดันนะครับมองว่าใกล้เคียงกับคาดการณ์นะครับก็เลยไม่ได้เสียหายมากประกอบกับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับมีการเข้าซื้อค่อนข้างเยอะก็เลยทำให้ดาวโจนส์ NASDAQ รวมถึง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตลาดหุ้นอ่า Wall Street เนี่ยสามารถปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะอันนี้ก็ยัง test ตัว trend line หรือว่า trend line อ่า speed line ในระยะสั้นๆใน time frame สี่ชั่วโมงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังไม่ทำ all time high นะครับหรือว่ายังไม่เกินแนวต้านบริเวณ สามหมื่นเก้าพันสามร้อย เนี่ยดาวโจนส์มีโอกาสปรับตัวร่วงลงมาได้นะฮะอาจจะลงมาทดสอบแนวรับที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบ และ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบห้า ตามลำดับนั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้ข่าวสารอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่เชื่อว่าน่าจะมี volume นะครับให้เราได้เทรดกันยังไงก็ ลองวางแผนเทรดกันให้ดีนะครับก็ขอทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ